สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ เป็นไงกันบ้างเอ่ย ไม่ได้พบกัน 2 สัปดาห์แล้วนะคะ ในคาบนี้ก็มาเจอกับคุณครูก๊อฟนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆชั้นป.4 เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ วันนี้นะคะ ครูก๊อฟก็จะมาสอนในหัวข้อเรื่อง คำเป็นคำตายนะคะ มาดูกัน ตัวชี้วัดท 4.1 ป 4/1 นะคะ นักเรียนจะต้องสะกดคำและบอกความหมายของคำได้นะคะ เอานักเรียนไปดูกันก่อนอื่นเลย ทำไมต้องเรียนคำเป็นและคำตาย หลายๆคนนะคะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมนะคะ ทำไมเราต้องเรียนไปเพื่ออะไรนะคะ มาดูกัน เดี๋ยวครูก๊อฟจะไขข้อสงสัยของนักเรียนนะคะ เราเรียนคำเป็นและคำตาย เพื่อใช้ในการผันเสียงวรรณยุกต์ให้ถูกต้องตามหลักภาษาไทยนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูลักษณะของคำเป็นกันเลย ไปเลยค่ะ ลักษณะของคำเป็นนะคะ คำเป็นมีอยู่ 3 ลักษณะใหญ่ๆ นั่นก็คือ 1 อ่านพร้อมกันค่ะ ดังๆหน่อย ครูไม่ได้ยิน ประสมด้วยเสียงสระเสียงยาวในแม่กอกา เอ๊ะ หลายคน อาจจะนึกว่า อ้าว ครูก๊อฟคะ แม่กอกา แม่กอกาคืออะไรเอ่ย หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ประสมสระเสียงยาวในแม่กอกา แม่กอกาหมายถึง มาตราตัวสะกดที่มันไม่มีตัวสะกดนะคะ ทุกคำที่มีสระเสียงยาวและไม่มีตัวสะกด เขาเรียกว่าเป็นให้จัดอยู่ในหมู่ของคำเป็นนั่นเอง เช่น สระอะไรคะ สระ อา สระอี สระอือ สระอู สระโอ สระเอ สระแอ สระอ สระเออ สระเอีย สระเอือ และสระอัว ส่วนข้อที่2 ลักษณะของคำเป็นข้อที่2นะคะ คือมีตัวสะกดในมาตราแม่ กง แม่กล แม่กลม แม่เกย และแม่เกิวนะคะ ครูก๊อฟมีหลักการจำให้นักเรียนง่ายๆเลยนะคะ หลักการจำ เอ้ยทำไมมันเยอะจังเลยคะครู ทำยังไงถึงจะจำได้ ครูมีเคล็ดลับง่ายๆ ลักษณะของคำเป็น คำเป็นจะต้องมีมาตราตัวสะกดในแม่นมยวงนะคะ แม่นมยวง เอ้าทำไมถึงเรียกว่าแม่นมยวงนะคะ เพราะว่ามันมีตัวสะกดในมาตราแม่ กล แม่ กลม แม่เกย แม่เกลและแม่กงนั่นเองค่ะ อ้าวข้อที่3นะคะ จะต้องประสมด้วยสระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสุดท้ายคือสระเอา ถ้านักเรียนเจอคำเหล่านี้จำใจไปเอา คำเหล่านี้ล้วนเป็นคำเป็นทั้งสิ้นนะคะอ้าวไปดูกันตัวอย่างคำเป็นไปกันเลยค่ะฟึบคำแรก อ่านให้ครูฟังหน่อยสิอ่านว่าอะไรเอ่ยคำว่า ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะคะคำว่าข้าว นักเรียนเห็นตัวพยัญชนะสีแดงๆไหมคะ ลองสะกดดูซิขออาวอขาวไม้โทข้าว ถ้าตัวสะกดเป็นวอแหวนให้จัดอยู่ในกลุ่มของมาตราแม่เกิลเหนียวล่ะคะ เหนียวก็ตัวสะกดเป็นวอแหวนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคำว่าข้าวเหนียว จัดอยู่ในคำเป็น เหตุผลเพราะว่ามันอยู่ในมาตราแม่เกิลนั่นเองค่ะโอ้เก่งจังเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเอาไปดูตัวอย่างที่2กันเลย อ่านว่าอะไรคะ ส้มเช้ง ส้มเช้งนะคะเอามาดูคำว่าส้มอยู่ในมาตราแม่กลมนะคะ ส่วนคำว่าเช้งชอเองอเชงไม่โทเช้งอยู่ในมาตราแม่กงค่ะต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องของคำตายนะคะคำตายลักษณะของคำตายเป็นยังไง ไปดูกันเลย ลักษณะของคำตายนะคะ มีอยู่2ข้อ นั่นก็คือ 1 จะต้องผสมด้วยสระเสียงสั้น ถ้าคำคำนั้นไม่มีตัวสะกดให้ดูที่เสียงนะคะ ถ้าผสมด้วยสระเสียงสั้น แสดงว่าคำเหล่านั้นเป็นคำตายนะคะ คนตายเสียงสั้น คำตายเสียงสั้นนะคะ ข้อที่2 ถ้าคำเหล่านั้นมันมีตัวสะกดให้นักเรียนดูที่มาตราตัวสะกดนะคะ คำตายง่ายๆเลย มีตัวสะกดในมาตราแม่กก แม่กด และแม่กบ หลักการจำก็คือคำว่ากบฏนั่นเองค่ะ เอาไปดูตัวอย่างของคำตายกันเลย คำแรก อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ อ่านว่า ผักกาด ผักกาดนะคะ โอ้ เก่งจังเลย ผักกาด ผัก อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กก เพราะฉะนั้นคำว่าผักก็เลยเป็นคำตาย ส่วนคำว่ากาดก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคำว่าผักกาดก็เลยจัดให้อยู่ในคำเป็นค่ะ ตัวอย่างต่อไปคำว่า อะไรคะเด็กๆ สะอาด สะอาด คำว่าสะ ครูบอกแล้วนะคะว่าถ้ามันไม่มีตัวสะกดให้ดูที่เสียงสระ คำว่าสะเป็นสระเสียงสั้น อะ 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 เป็นสระเสียงสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจึงจัดให้อยู่ในคำตาย ส่วนคำว่าอาจมีตัวสะกด ก็คือมาตราตัวสะกดแม่กด สะอาดมารวมกัน มีเสียงสั้นและอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กด เพราะฉะนั้นคำว่าสะอาดเลยเป็นคำตายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะให้นักเรียนไปฝึกทำข้อสอบในหน่วยนี้ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ของนักเรียน ครูอยากรู้ว่านักเรียนเนี่ยจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไปทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ ข้อที่1 เพชฌฆาต เพชฌฆาตนะคะ เพชฌฆาตเขียนยังไงเอ่ย เพชฌฆาตเขียนยังไงคะ ตอบข้อไหนคะ ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ เฉลย ข้อที่ 4 นะคะคำว่าเพชฌฆาต เพชฌฆาตเขียนแบบนี้นะคะ ไปดูข้อที่ 2 กันเลยค่ะ บาทยักษ์ บาทยักษ์เป็นคำอะไรคะ มาตราตัวสะกดแม่คำว่าบาทแม่กดทะเสียงสั้นยักษ์แม่กกกับบท อยู่ในคำตายค่ะ บาทยักษ์สะกดยังไงเอ่ยให้เวลา หมดเวลาค่ะ เฉลยตอบข้อ 3 นะคะต่อไปไปดูข้อที่ 3 กันเลยค่ะ อ่านว่า อดีตชาติ อดีตชาตินะคะ อดีตชาติ เขียนยังไงคะ อดีตชาติ ให้เวลาคิด 1 วินาที หมดเวลาไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ตอบข้อที่ 2 นะคะ อดีตชาติ เขียนอย่างนี้นะคะ เขียนคำเขียนที่ถูกต้องไปดู ตอนนี้มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะครูหวังว่าหลายๆคนอาจจะถูกหมดแล้ว 3 ข้อที่ผ่านมา ไปดูข้อที่ 4 กันเลยค่ะข้อใดเขียนสะกดคำได้ถูกต้อง ข้อใดเขียนสะกดคำได้ถูกต้อง ให้เวลานึก 2 วินาทีค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลาเฉลย ตอบข้อที่ 1 นะคะ กระตือรือร้น กระตือรือร้นนะคะ ไปดูข้อที่ 5 กันเลยค่ะ ข้อใดเขียนสะกดคำได้ถูกต้องคำว่าคนโท คนโท คนโทน้ำนะคะ เขียนยังไงเอ่ย ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอกหมดเวลาค่ะ เฉลยอ้าวเมาส์ครูหายไปไหน เมาส์ครูหายไปไหนเนี่ย เฉลยค่ะ ฟึบ ข้อที่ 4 นะคะ ให้นักเรียน เขียนคะแนนของตัวเองไว้นะคะ เดี๋ยวครูจะถามเป็นรายบุคคลนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ เดี๋ยวครูจะ ถ้ามันมองไม่ชัดเจน เดี๋ยวครูจะอัพไฟล์ลงให้ใต้โพสต์นี้นะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจในเรื่องของคำเป็นและคำตาย เป็นอย่างดีนะคะ เรียนทำแบบฝึกหัดนี้ลงในสมุด แล้วหลังจากนั้นให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในไลน์ของคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย